สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้เรามาพบกันก่อนทำงานนะคะ ขอส่งกำลังใจให้เพื่อนๆที่ติดตามหญิงมอทุกท่านให้มีความสุขในการทำงานตลอดทั้งวันนะคะ ส่วนหญิงมอนั้นก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่าน มีกำลังใจในการทำงานสู้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาขอให้ท่านอดทนและสู้ต่อไปนะคะสำหรับหญิงมอเองก็ได้กำลังใจจากเพื่อนๆทุกท่านนั่นแหละค่ะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ที่ติดตามช่องของหญิงมอมาอย่างต่อเนื่อง และขอขอบคุณที่คอยกดไลค์ให้กำลังใจกัน ส่วนบางคนมีเวลาก็คอมเมนต์มานะคะ ส่วนใครที่ไม่มีเวลาคอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยก็ขอให้ช่วยดูคลิปช่วยกดไลค์ให้กำลังใจหญิงมออยู่เงียบๆก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำงานตลอดทั้งวันนะคะ บ๊ายบายค่ะ